สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายกันวันจันทร์นะคะ วันนี้นะคะน้องมุกก็มีแล้วค่ะผลงานใหม่นะคะ ออกมาให้เราได้รับชมนะคะ ถ่ายแบบถ่ายแฟชั่นนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามและรับชมค่ะ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแม่นุชน้องนา Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ